อ่ะสั้นๆปิดเบรกนี้นิดนึงท่านผู้ชมคะที่ขอนแก่นน่ากลัวมากเลยมีผู้หญิงคนนึงนะคะท่านก็ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วอยู่ในบ้านปรากฏว่าเพื่อนบ้านที่ป่วยจิตเวชบุกเข้ามาในบ้านแล้วทำร้ายหัวแตกเย็บสามเข็ม เอาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรก ท่านผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยลูกสาวเป็นคนเอามาโพสต์นะคะลูกสาวชื่อคุณจันเพนอายุยี่สิบเก้าส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยท่านอายุห้าสิบหกแล้วชื่อคุณลำไยค่ะลูกสาวบอกว่ามันเกิดขึ้นเที่ยงวานนี้แม่กำลังกวาดหน้าบ้านแล้วประตูรั้วหน้าบ้านมันเปิดแง้มนิดนึง
อ๋อ ก็เลยเข้ามา
แต่มีแต่มีคนอยู่ในบ้านไง
เออ
เออปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนนี้ค่ะ บ้านด้านหลังอยู่ติดกันแล้วเขารู้กันแถวนั้นเขารู้กันว่าคนนี้ป่วยจิตเวชเคยทำร้ายคนแถวนั้นสี่รอบแล้วคุณแม่นี่เป็นรายที่ห้าอยู่ดีๆก็ปรีเข้ามาทำร้ายแม่ถึงในบ้านคือไล่มาตั้งแต่หน้าบ้านจนหลังบ้านคุณแม่คว้าไม้กวาดในมือพยายามจะป้องกันตัวเองแต่ว่าคนร้ายเนี่ยมีอะไรมาบางอย่างในมือไม่รู้ก้อนหินหรือสนับมือค่ะฟาดเข้าไปที่ศีรษะคุณแม่หลังเหตุการณ์เนี่ยคนในบ้านแล้วก็คนแถวนั้นมาช่วยกันพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลศีรษะแตกเย็บสามเข็ม แล้วคือลูกสาวบอกเลยว่าคนแถวเนี้ยเขารู้นะเขารู้ว่าคนนี้มีอาการทางประสาทแล้วก็เคยทำร้ายชาวบ้านแต่ไม่มีใครทำอะไรได้อ่ะ โอ้ไม่มีใครทำอะไรทุกคนพูดเหมือนกันว่าก็เขามีอาการทางประสาทเออเป็นอย่างนั้นไปตอนนี้คุณแม่เนี่ยลูกสาวบอกว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลยไม่กล้าออกมาแม้กระทั่งหน้าบ้าน ส่วนคุณลำไยคนเจ็บค่ะบอกว่าก็ไม่เคยมีเรื่องกับคนนี้เลยนะรู้อยู่ว่าเขาว่าป่วยจิตเวชพยายามไม่ไปยุ่งสุดท้ายก็โดนแบบนี้แล้วพอไปแจ้งความผู้นำชุมชนทั้งผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคนบอกว่าทำอะไรกับคนบ้าไม่ได้
คนตัดน้ำแข็งเงยหน้าขึ้นเขาก็ลุมมาเขาก็ฟาดเอาฟาดเอาพวกแม่ก็ล้มลงแม่ก็เศร้าได้ฟ้อยแม่ก็สู่มีแต่สู่ฟาดแล้วแม่ก็แล่นเอิ้นลูกชายเจ้ากลัวช่วยแม่เด้มันฝ่าวแล่นออกไปเขาเป็นจิตจังซี่มาแต่หลายปีแล้วแต่ว่าคล้ายๆพ่อแม่ตายแล้วก็เลยสิบ่มีผู้ใดดูแลบ่มีผู้ใดสนใจเขา บาดนี้เขาก็ยาก็สิบ่กินมันก็สิคุมไปนำกันแม่แม่ครั้งแรกแต่แม่เป็นคนที่หาไปแจ้งเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังให้ดอกคนนั้นเนี่ยเฮาบ่มีสิทธิ์เฮาเป็นคนมีแต่ผิดเพิ่นก็ให้สิทธิ์คนจิตเวช เอาแล้วก็สิให้ฆ่าคนจังซี่บ่